สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ไทยสร้างไทยชูธงโหวตนายกพิธา รวมไทยสร้างชาติลั่นจองเวรก้าวไกล พรรคไทยสร้างไทยประกาศความพร้อมเดินหน้าโหวตนายกให้พิธาแห่งพรรคก้าวไกล พร้อมเป็นแนวร่วมขับเคลื่อนการเปิดสวิตช์สวด้านรวมไทยสร้างชาติประกาศโรดแมปล่วงหน้า หากเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลโดยมีก้าวไกลร่วมรับประกันได้เลยไม่มีทางโหวตให้เด็ดขาดนายธนากร ตันทสิทธิ์เลขาธิการพรรคไทยสร้างไทยเปิดเผยว่าในการโหวตนายกรัฐมนตรีวันพุธที่ 19 กรกฎาคม พรรคไทยสร้างไทยพร้อมจะออกเสียงลงคะแนนสนับสนุนนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีตามมติของ 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล นอกจากนี้พรรคไทยสร้างไทยพร้อมสนับสนุนการแก้ไขบทฉบับการรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักร พ.ศ. 2560 มาตรา 727 เพื่อปิดสวิตช์สว ไม่ให้สามารถลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีได้เพื่อเคารพต่อเสียงของประชาชนที่ได้เลือกมานายอัครเดช วงษ์พิทักษ์โรจน์ สส.ราชบุรี โฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติเปิดเผยว่าที่ประชุมพรรคที่มีนายพีรพันธ์ สารีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรคเป็นประธานได้มีการหารือถึงเรื่องญัตติการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่มีการโหวตนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นญัตติที่ตกไปแล้วซึ่งข้อบังคับเป็นไปตามข้อบังคับประชุมสภาข้อที่ 41 ที่ระบุไว้ชัดเจนว่าถ้าญัตติใดตกไปไม่สามารถนำกลับมาพิจารณาใหม่ได้ดังนั้นในการประชุมรัฐสภาในวันพรุ่งนี้ถ้ายังมีการเสนอชื่อนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกพรรครวมไทยสร้างชาติถือว่ายังเป็นสถานการณ์เดิมโดยพรรคได้มอบหมายให้นายวิทยาแก้วภราดัยรองหัวหน้าพรรคในฐานะประธานวิปพร้อมด้วยนายเอกนัฏ พร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคและตนเป็นผู้อภิปรายชี้แจงถึงเหตุผลที่ไม่สามารถนำญัตติเดิมขึ้นมาพิจารณาอีกครั้งหากที่ประชุมสภาได้มีมติให้ญัตติเดิมตกไปพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคอันดับสองเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในแง่จุดยืนพรรครวมไทยสร้างชาติถ้าหากในขั้วยังมีพรรคก้าวไกลร่วมอยู่ก็จะไม่โหวตให้กับพรรคเพื่อไทยเพราะถือเป็นจุดยืนของ พรรครวมไทยสร้างชาติที่จะไม่โหวตให้ เพราะพรรครวมไทยสร้างชาติมีแนวทางที่ชัดเจนในการป้องกัน3สถาบันหลัก ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เขากล่าว ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ